อุ้ย ดอกงามๆเลยจ้า นี่นะคะ เมนูเห็ดนี่เป็นเมนูที่อร่อยที่สุดนะพี่น้องนะ นี่นะจ้าดอกใหญ่ๆมากเลยจ้า นี่ใหญ่มากสวยมากด้วยจ้า รอบนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่เห็นไหมพี่น้องสวยๆเลยรอบนี้ อุ้ยงามมากเลย ไม่ให้ตื่นเต้นได้ไงพี่น้องเนาะ อุ้ยนี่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  อุ้ยดอกเดียวเยอะๆพี่น้องเออ สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้เช้าเช้าซาปูพามาเก็บเห็ดระโงกกันอีกนะพี่น้องนะ ฝนพึ่งลงให้นะพี่น้องนะ ไม่รู้ว่าออกกี่ดอกออกหมากออกหน่อยพี่น้องเออ ค่ะตามซาปูไปดูนะพี่น้องนะแต่อย่าลืมนะก่อนไปเก็บเห็ดกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูด้วยนะพี่น้องนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะพี่น้องนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่สาวปูเอามาลงนะคะ ไปค่ะไปเก็บเห็ดระโงกกันค่ะ นี่พี่น้อง อุ้ยนี่ดอกใหญ่เลยนะพี่น้องนะ อุ้ยขาดพี่น้องเออ อุ้ยนี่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  ดอกใหญ่นะจ๊ะอันนี้ฝังไว้ก่อน อุ้ยดอกใหญ่ๆ อวบอวบ ใหญ่ๆอวบอวบนี่ ว้าวใหญ่มากเลยนะจ๊ะ โอ้ย นี่นะคะ ไข่สวยๆ อุ้ยตรงนี้ส่วนมากออกเป็นระโงกเรื่องนะพี่น้อง นี่สวยๆเลยจ้า ยังมีอีกนะจ๊ะมันแอบอยู่ นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ นี่อีกนะจ๊ะ อุ้ย ดอกงามๆเลยจ้า อุ้ยกำลังงาม นู่นด้วยนะคะ เห็นกันหรือเปล่า นี่นะคะ นี่เลยจ้า นี่นะจ๊ะ วันนี้มีเวลานะคะ เก็บให้ดูช้าๆได้นะคะ นี่นะคะ อุ้ยดอกสวยๆงามๆเลยจ้า นี่จ้า นี่ก็อีกหนึ่งดอก อันนี้เริ่มจะบานแล้วนะคะ นี่จ้า นี่นะจ้า ดอกใหญ่ๆงามๆ นี่เลยจ้า นี่นะพี่น้องผลงานการเก็บเห็ดระโงกของสาวปูวันนี้นะเช้านี้นะพี่น้องนะ เช้านี้ออกไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอได้กินนะจ๊ะ นี่พี่น้องเห็ดนี่กินร้อยเลยพี่น้อง นี่ตรงนี้ดอกไม่ค่อยสวย เดี๋ยว พาเดินให้ดู นี่ ดึงหญ้าออกก่อนนะพี่น้องนะ โอ้ยโชคดีอีกแล้วนะจ๊ะ นี่ นี่ อร่อยอะไรกินแล้วไม่รู้พี่น้องเออ แต่ดอกยังไม่แก่นะ ดอกยังอ่อนๆนะจ๊ะ แต่ว่ารอยแมลงมันกินนะจ๊ะ นี่ ยังมีอีกนะจ๊ะ นี่ตรงนี้เยอะแยะ นี่ อุ้ย หอยมันกินนะคะ รอยหอยมันมากิน นี่ ดอกใหญ่ๆสวยๆเลยจ้า เห็ดขอนหรือว่าเห็ดขาวนะจ๊ะ นี่แบบนี้กินได้นะจ๊ะ หายากมากพี่น้องเอ้ยเห็ดนี้ว่างี้เจอ อุ้ยเสียดายนะ หอยกิน หอยกินจะหมดแต่พี่น้อง ถึงมาเห็นนะพี่น้องนะ นี่ทำไมมาเจอเสียดายเลยพี่น้องเออ นี่ หอยกินด้วยตัวกิ้งกือก็กินด้วยนะพี่น้องนะ เสียดายพี่น้องเออ เอานะแต่ว่า นี่ หอยกินก็ไม่เป็นไรนะพี่น้อง มันหายากนะพี่น้องนะ มันหายาก เจอก็เอานะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ เห็ดระโงกอยู่ข้างหลังนะพี่น้องนะ นี่ซาปูเอาเห็ดข้าวไว้ข้างบนนะพี่น้องนะ เห็ดขอนขาว เห็ดขอนนี่แมลงก็กินนะ นี่ แมลงพลัด ตัวเล็กอันนี้ไม่เอาดอกไม่สวยแล้วพี่น้อง นี่ ตรงนี้กำลังออกดอกเล็กๆอ่อนๆกำลังละอ่อน นี่ ปูเห็ดเนี้ยของโปรดสาวปูพี่น้อง
ยุงก็เยอะนะจ๊ะ
นี่นะจ๊ะ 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 น่ากินมากๆเลยจ้า เมนูเห็ดนี่เป็นเมนูที่ร้อยที่สุดนะพี่น้องนะ เห็ดในป่าอร่อยกว่าเห็ดซื้อนะจ๊ะ รสชาติไม่เหมือนกันนะจ๊ะ นี่เยอะเลยจ้า นี่ มาแย่งแมลงกินนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ นี่ผลงานวันนี้นะคะ เห็ดขาวเยอะแยะเลยนะจ๊ะ ไปกันต่อเลยจ้า ลองไปดูเห็ดนกแก้วนะจ๊ะ อุ้ยตื่นเต้นมากเลยพี่น้องเออ ตอนแรกสาวปูอะ ได้เห็ดระโงก แต่ก็เห็ดข้าวแล้วว่าจะพอแล้วนะพี่น้องนะเอาไปฝากเพื่อนมันจะเต็มถังแล้วนะพี่น้องนะสาวปูห้านะพี่น้องนะ แต่ว่าลองมาดูพี่น้องเออเสียดายนะถ้าไม่มาเก็บเห็ดนกแก้วกันนะพี่น้องนะแต่ว่ามาเจอ ดอกใหญ่ๆเยอะมากเลยพี่น้องเออ นี่เห็นไหมเกือบเต็มถังอันนี้ มีเห็ดขาวพี่น้องนะ ข้างหลังนี่เห็ดระโงกนะ นี่ข้างบนนี่ว่าจะใส่ เห็ดนกแก้ว นี่ปิดลงมาเลย3ชั้นนะคะถังนี้3เห็ด ชั้นละ1เห็ด ทั้งหมด3เห็ด3ชั้นไปค่ะไปเก็บเห็ดนกแก้วกันนะ นี่ เห็นไหมพี่น้อง อวบอวบอ้วนอ้วน อวบอวบอ้วนอ้วนดอกใหญ่ๆนะจ๊ะ อุ้ยยากระบัง นี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ เห็นไหมจ๊ะ นี่ มี3ดอกพี่น้อง นี่3ดอกนะจ๊ะ ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยตัดค่านะพี่น้องนะเก็บตั้งไว้ก่อน อุ้ยนี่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  ดอกกำลังงาม นี่ เพิ่งขึ้นกระโดด นี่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  เพิ่งออกมากระดอกใหญ่ๆพี่น้องเออ อุ้ยวันนี้โชคดี ได้เห็ด3ชนิดเลยนะจ๊ะ เก็บกองไว้ก่อนจ้า อุ้ยดอกใหญ่ๆใหญ่ๆจะเอาไปฝากเพื่อนนะจ๊ะ นี่ นี่อันนี้สาวปูพยายามเด็ดขามันเลยพี่น้องไม่ต้องตัดเลยนะ อุ้ยนี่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  นี่นี่นี่ อุ้ย ดึงยาก ดึงยากนะจ๊ะดึงยาก นี่นะจ๊ะ นี่ เยอะมากเลยพี่น้องตรงนี้ นี่ กองไว้ก่อนพี่น้อง ค่อยมาตัดขา นี่ นี่นี่นี่ นี่ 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 เขาเก็บมาขายนิดเดียวนะพี่น้องนะ50 บาท ก็ได้ที่พัดเลยพี่น้อง50 บาทนะ แต่ว่าหาได้ก็มาหาเองดีกว่านะจ๊ะไม่ต้องซื้อ นี่ดอกสวยๆ เห็นไหมจ๊ะ นี่ ยุงก็เยอะนะจ๊ะ อุ้ย นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะดอกใหญ่ๆมากเลยจ้า นี่ใหญ่มากสวยมากด้วยจ้า อุ้ยไม่รู้จะเก็บดอกไหนดีพี่น้องดอกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยนะนี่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  นี่มันอยู่ใต้ใบไม้พี่น้อง อุ้ย นี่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  รอบนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่เห็นไหมพี่น้องสวยๆเลยรอบนี้ อุ้ยงามมากเลย ไม่ให้ตื่นเต้นได้ไงพี่น้องเนาะ อุ้ยนี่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  อุ้ยดอกเดียวเยอะๆพี่น้องเออ นี่เห็นไหมมีแต่ดอกโตๆน่ากินทั้งนั้นเลยจ้า อุ้ยในนี่เยอะแยะพี่น้อง อุ้ยดอกนี้ดอกใหญ่ นี่ดอกใหญ่มากๆเลย นี่นะจ๊ะ นี่ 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 ดอกกำลังสวยนะนี่นะ นี่นะจ๊ะ นี่นะ นะจ๊ะ โอ้ย สีเหลืองสีแดงสวยๆนะจ๊ะ กินได้นะคะ นี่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  นี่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  หาแป๊บเดียว ได้เกือบเต็มถังแล้วนะจ๊ะ นี่กองใหญ่ๆอีกแล้วจ้า มาดูตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่เริ่มออกเยอะแล้วนะจ๊ะ อุ้ย ดอกโตโต รอบนี้ดอกโตโต เก็บแป๊บเดียวเต็มถังนะจ๊ะ นี่ วางไว้ก่อนนะจ๊ะ นี่ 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 นี่เดี๋ยวค่อยมาดูผลงานกันนะจ๊ะ วันนี้ได้เยอะแยะสารพัดเห็ดนะจ๊ะ นี่ นี่อีก นี่อีกนะจ๊ะ นี่ นี่ อุ้ยพี่น้องเออน่าเอาไปขาย <laughs> แต่ว่าสาวปูใจดีนะพี่น้องนะ หาไรได้ไม่ค่อยขายพี่น้องเออ ชอบเอาไปแจกนะจ๊ะ นี่ ว่าจะห้าแป๊บเดียวแหละกลับบ้านนะพี่น้องนะ อุ้ยมันเริ่มออกเยอะเดินมาเจอเดินมาเจอนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะขายาวๆดอกสวยๆนี่ด้วยนะจ๊ะ นี่อุ้ยพี่น้องเดินมาเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เก็บเพลินเลยวันนี้ โอ้ยนี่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  โอ้ยไม่มีใครมาช่วยสาวปูเก็บเลยจ้า โอ้ยเยอะจริงๆเยอะเยอะเยอะ นี่นี่ โอ้ยเยอะพี่น้องเอ้ยเยอะเยอะเยอะ วันนี้เห็ดเยอะมากๆ โอ้ยพี่น้อง เก็บไม่ทันนะจ๊ะ นี่ วันนี้ไม่ได้ให้ดูตอนตัดข้านะพี่น้องนะ มันช้าเสียเวลา เก็บให้ดูอย่างเดียวนะจ๊ะ นี่เห็ดมันเยอะมากๆ โอ้ยวันนี้ถ้าไม่เดินมาดูเสียดายพี่น้อง ถ้าไม่มาเก็บเสียดายแย่เลย นี่ นี่ ได้ยินแต่เสียงสาวปูพี่น้องในสวนยาง <laughs> โอ้ยพี่น้อง มืดมืดฝน อย่าตกฝนเออ ไปตกปลาอื่นได้ไหม สาวปูอีกแกเป็ดนะ อุ้ย นี่ ว้ายยุงเยอะพี่น้องเอ้ยยุงเยอะ พอแล้วนะพี่น้องนะคลิปนี้ เฮ็ดเต็มทั้งเลยพี่น้องเอ้ย เช็ดมีดก่อน เฮ็ดก็เยอะนะพี่น้องนะรอบนี้ ได้เต็มทั้งเลยนะพี่น้องนะ นี่3 เฮ็ดพี่น้องเอ้ย เห็นไหม นี่นะ ข้างหลังนี่เฮ็ดระโงกนะพี่น้องนะ ตรงกลางนี่เฮ็ดค้อนนะเฮ็ดข้าวนะ ข้างบนนี่ เฮ็ดน้ำเฮ็ดฉานมากนะพี่น้องนะเฮ็ดนกแก้วนี่นะ เยอะมากพี่น้องเออรอบนี้นะ แต่ว่าเก็บไม่ไหวเลยพี่น้องเออฝนก็จะมาเลยนะ ฝนจะมาแล้วนะจ๊ะสาวปูกลับบ้านแล้วนะจ๊ะ เห็ดก็ได้เต็มถังแล้วนะจ๊ะ พอแค่นี้นะจ๊ะ ออกเยอะก็เก็บไม่หมดนะจ๊ะ ค่ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวปูในการทำคลิปด้วยนะพี่น้องนะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวปูด้วยนะพี่น้องนะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่สาวปูเอามาลงนะจ๊ะ ค่ะคลิปนี้สาวปูก็จบคลิปแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ ค่ะสวัสดีค่ะ